เฟดมีลุ้นลดดอกเบี้ย 50%ตลาดคริปโตพร้อมปะทุอีกครั้ง สวัสดีค่ะ สรุปข่าวคริปโตวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 โอกาสที่ Federal Reserve จะลดดอกเบี้ย 25 bps ในเดือนธันวาคม พุ่งขึ้นแตะกว่า 50%หลังตัวเลขจ้างงานสหรัฐออกมาต่ำกว่าคาด จากข้อมูล CME Fed Watch Tools การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้สร้างแรงสะเทือนทันทีต่อตลาดการเงิน เพราะดอกเบี้ยสหรัฐคือเข็มทิศสภาพคล่องโลก ถ้าเฟดลดดอกเบี้ยจริง จะทำให้ต้นทุนการกู้ยืมถูกลง สภาพคล่องไหลกลับสู่สินทรัพย์เสี่ยง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความผันผวนรอบใหม่ในตลาดคริปโต ทุกครั้งที่สหรัฐส่งสัญญาณลดดอกเบี้ย BTC และ ETH จะตอบสนองแรงเป็นพิเศษ ด้วย volume ซื้อขายที่พุ่งขึ้น และความผันผวนที่เด่นชัด ฝั่ง Stablecoins มักมีแรงโยกเงินเข้าเพื่อแสวงหาจุดตั้งรับก่อนประกาศจริง ดัชนีดอลลาร์หรือ DXY หากอ่อนลงจะช่วยหนุนสินทรัพย์เสี่ยง รวมถึงมูลค่าคริปโต บน on-chain เรามักเห็นสัญญาณสำคัญ เช่นเงินไหลเข้า CEX การเตรียมตั้งออเดอร์ชุดใหญ่ และพฤติกรรมเทรดเดอร์ที่เปลี่ยนเร็วขึ้นในช่วงก่อน FOMC เจอโรมพาเวลส่งสัญญาณชัดว่า ความเป็นไปได้ของการลดดอกเบี้ยอยู่ที่ราว 50%นี่คือระดับที่ตลาดต้องเตรียมรับมือ เทรดเดอร์ควรโฟกัส 3 จุดหลักคือ 1. ความผันผวนของ BTC และ ETH ที่อาจกลับมาเดือด 2. ความเคลื่อนไหวของ Stablecoin และการย้ายเงินเพื่อป้องกันความเสี่ยง 3. ภาวะดอลลาร์อ่อนค่าที่จะกำหนดทิศของสินทรัพย์เสี่ยงช่วงปลายปี ทั้งหมดนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นขาขึ้นใหม่ หรือหลุมอากาศใหญ่ของราคาก็ได้ แล้วแต่เฟดจะตัดสินใจ ถ้าชอบข่าวคริปโตแบบนี้ กดไลค์ กดติดตามไว้เลยค่ะ